ผู้ใดบรรลุทมเข้าใจทมง่ายๆสอนคนอื่นไม่ค่อยได้เพราะคนอื่นไม่ง่ายเหมือนกับเราเหมือนกับคนใบ้ฝันคนใบ้หูจักอยู่บ่คนปากกึกคนใบ้มันฝันกลางคืนมันจะแก้ฝันให้เราฟังจะว่าอยบายบายบายาากมันไม่ร้อกอย่างบัดเนี่ยมันก็แก้ฝันมันเบื่อคืนนมาดูว่าเมื่อคืนนี่มึฝันยังไงสิ คนดีๆฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันฝันอะไรจริงๆมันฝันเป็นเรื่องเป็นราวแต่เวลามันจะมาแก้กความฝันให้เราฟังเราฟังไม่รู้เรื่องเลยมันก็เลยเป็นเรื่องอยากหลวงปูข่ขุนท่านง่ายเหลือเกินท่านนั่งสมาธิเดียวเดียวปีแรกเท่านั้นเข้าป่าสององท่านรู้จากอะไรต่ออะไรหมดมีฤทธิ์มีเดชความคิดคนอื่นแกรู้คำคพูดคนงงพระบวันีเดนี่วิทยุเอาก็มี โทรทัศน์เท่าก็มีอยากเบ่งช่องใดเพราะว่ายังว่เตต้เข้าไปอีกทีนี้แกไม่สอนใครเลยเวลากินข้าวเนี่ยไม่ถือตัวรแถมข้าวด้วยกันอาดมาบวชใหม่ท่านก็บอกมาๆาฉันนํากันเนี่ยสุดยากหลายเพราะฉะเขาหามาให้กินอีกนล้งเสียเอาคนละผ้าอยูผ้าเดียวหนึ่งมันเลวเราเป็นยังพระจะสุลียงยาก เรายัางนึกละอายพระวินัยพระวินัยท่านไม่ให้ฉันคณะปรมประนอกจากเวลาที่มันจำเป็นเพราะนั้นพระท่านจึงฉันในบาทท่านจะมีข้อยกเว้นว่าเดินทางไกลไปทางเรืออยู่มากด้วยกันบินทบาทไม่พอฉันจึงเอาหัวจุ่มส่กันอันนี้บอจังสันเพลินน่ะเหีมามากินน้ากันเนี่ยวะสนลาบปลาข้าวผัดไปอยู่ทั้งเพลินทุนบาทเนี่ย ทีนี่เราจะกินอย่างไรเราเป็นพระน้อยไอคิดจะไปจำเอาถ้วยแซ่บมั็คือจะกอายภูหน่อยก็ะจำแป๊อยู่แต่อันถ้วยใกล้ๆเนี่ยนะ่ท่านก็กินไปช้าๆท่านก็ดูใจเรากว่าอ,อยากจำถ้วยนั้นแค็คักๆบังเด้คืนนะจ๊ะค <laughs> นย่ายถ้วยมาหายเลยเอาๆจำจำเป็นหรื <laughs> อไงเด้มันแสบถ้าเรากินหัน่นสัน่น ยื่นถ้วยมาให้เราเลยเอาจำจำจำมาสัน่นเสียอายให้ยังเดินนี่เนี่ยมันแสบเนี่ยเราเนี่ยก็อาศาัศจรัน์นั่นเองว่าเอ๊ะทำไมท่านลุงพอเราคิดอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยสิมาอา,ศาัศจรร์หาสแตกยังเดินนี่ไว้สัน่นมันเป็นของธรรมดามันเป็นของสาธารณะผู้ใดก็เป็นได้คันฝึกดีๆ มันบ่มผูขาดน้ำผู้นั่นผู้นี่ไปเฮ็ดจบเจอือในตีเฮ็ดความเพียรหายเฮาตต่มพอ,อมเฮ็ดจบเจอือจังใดผมนั่งสมาธิจนสิดากโปกบนเราไปเห็นมันเป็นยังเธอวะฉันมันยังบั่นเป็นหล่าเอ้ยบ่มมวนเด้บัดเนี่ยอดเอาล่ะเอ้ยเธอบุญเฮานี้บ่เป็นตะหักขึ้นยังในบัดเนี่ยบัดสิกินเขาอิ่มพอาะ ตั้งอกตั้งใจทําคข่วมเพียนไปเด้อเถออบุญเฮามี้เอ้ยว่าจังสีกก็ใครแน่ดตกไว้ขึ้นในใจแต่กี่ห้ายเฮาพร้อมก็มีกำลังใจนี่สิ่งเหล่านี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะรู้ได้ฮึต่อมาท่านไม่รู้วินัยหรอกนะเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้พระวินัยบอกว่าภิกษุจับต้องสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย อตอนอาบัติปฏิตีอย่างนี้เพิ่งกับอาศัยหลวงปู่สิงบอกหลวงปู่สิงสอนท่านกระจำเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้บ่อนี่เน้นหน่อยงัวเข้าวัดไปไม่น้อยไปไลงัวออกในหน่อยแลนไปไลงัวของงัวแม่บัตรเนี่ยเล่าหาอยังบ่ได้ว่ามีคนใหม่แล้วก็เอาฝามือตบกับโผลง,งัวไปนานเพื่อว่า บ,บ่อจักบ่โม่เมย์เป็นป่ะมันต้องอาบัตให้บบไปตจับโัวเมย์เป็นป่ะน,นี่หน่อยว่าผมบ่อจักเนี่ยปูกนี่หน่อยกับผบัดซอล่อบัตเนี่ยห่อ,อเนี่ยออมูอเ้าเขาเจ้ามาจังขันปีองปลามาได้ป่ะนี่ปลาเมไข่เนี่ย,ายทานคุ้นมึงก็เอาปลามาแล้วม่นนำของบือปลาบีไข่มันมากิน นาเนีนย่ยปูปลาเมย์เนี่ยหันเมใครวะฉันห่วยปลาเมย์กระยำเป็นยังเร้มันตายแล้วเหรอนี่ค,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 คือคือคือความไม่เข้าใจทางพระวินัยแต่ท่านก็ถือท่านไม่มีเจตนาต่อมาท่านก็ตาย